วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการทำโฆษณาบน YouTube นะครับ ซึ่งเป็นการทำโฆษณาที่ฮอตสุดๆในชั่วโมงนี้นะครับ เรียกได้ว่าฉีกรูปแบบการทำโฆษณาออนไลน์แบบเดิมๆนะครับ คุณสามารถที่จะลงโฆษณาบนช่อง Workpoint ช่อง One ช่อง GMM Grammy ช่อง RS และช่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นน้องๆของการทำโฆษณาบนทีวีนะครับ แต่ราคาโดนใจมากๆครับ แค่วิวละไม่ถึง 1 บาทนะครับผมคิดว่าหัวข้อในวันนี้นี่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ คุณอาจจะต้องกลับหันมามองดู YouTube นะครับเป็นทางเลือกในการทำโฆษณาของคุณ เดี๋ยวพบกันครับ
11 กรกฎาคม จองด่วนวันนี้ถึง 3 พฤษภาคมนี้ บินชัวร์กับไทยแอร์เอเชีย X
รายการต่อไปนี้
โฆษณาบน YouTube ตัวนี้ชื่อว่า trueview in-stream Video Ads นะครับ ก็คือการนำวิดีโอโฆษณา YouTube ของคุณเนี่ยไปยิงแทรกวิดีโอ YouTube ตัวอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณกำลังจะเปิดดูละครย้อนหลัง แต่ยังไม่ทันดูละครย้อนหลังครับ ก็จะมีวิดีโอโฆษณาคุณแสดงขึ้นมาก่อนนะครับ ผู้ชมถูกบังคับดูประมาณ 5 วินาทีก่อนมีปุ่ม Skip Ad แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผู้ชมสามารถที่จะเลือกที่จะดูโฆษณาของคุณหรือกดปุ่ม Skip Ad ได้นะครับ การทำโฆษณาแบบนี้คุณสามารถที่จะโฟกัสไปที่กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการได้ที่จะเห็นโฆษณาของคุณนะครับ ตาม demographics เช่นเพศ ช่วงอายุ จังหวัด แล้วก็หัวข้อ YouTube แบบกว้างๆนะครับ หัวข้อ YouTube ก็อย่างเช่น YouTube เกี่ยวกับความสวยความงาม เกี่ยวกับการท่องเที่ยวสุขภาพบันเทิงเป็นต้นครับ ความเจ๋งของการทำโฆษณาบน YouTube ตัวนี้ก็คือ คุณสามารถที่จะนำวิดีโอ YouTube ของคุณเนี่ยไปแสดงแทรกตาม YouTube Channel ต่างๆนะครับ YouTube Channel ก็อย่างเช่น Workpoint Official นะครับซึ่งมีรายการ SME ตีแตก หรือ YouTube Channel ช่อง One นะครับเช่นมีละครเป็นต่อนะครับ YouTube Channel ของ Spoke Dark TV มีคุณโมเมพาเพลินนะครับ YouTube Channel ของ TV3 Official นะครับซึ่งจะมีละครย้อนหลังของช่อง 3 นะครับหรือจะไปแสดงแทรกบนช่อง Grammy ช่อง RS นะครับเรียกได้ว่าการทำโฆษณาแบบนี้เป็นน้องๆของการลงโฆษณาบนทีวีนะครับแต่ราคาในการลงโฆษณาหรือคอสของมันเนี่ยถูกกว่ามากๆครับ ความเจ๋งอันสุดท้ายแต่น่าสนใจมากที่สุดในการทำโฆษณาแบบ in-stream นะครับก็คือการคิดค่าโฆษณาของ in-stream ครับซึ่งแตกต่างจากการคิดค่าโฆษณา สื่อออนไลน์อื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณทำโฆษณาบน Facebook นะครับคุณจะเสียค่าโฆษณาก็ต่อเมื่อมีคนคลิกที่ข้อความโฆษณาของคุณนะครับแต่เจ้า InStream ตัวนี้คุณจะเสียค่าโฆษณาก็ต่อเมื่อมีคนดูวิดีโอของคุณอย่างน้อย 30 วินาทีครับถ้าวิดีโอของคุณยาวเกิน 30 วินะฮะแต่ถ้าวิดีโอของคุณสั้นกว่า 30 วินาทีเนี่ยเขาต้องดูวิดีโอของคุณจนจบคุณจึงจะเสียค่าโฆษณานะครับซึ่งหมายความว่าคนที่กดปุ่ม skip ad ทันที หรือคนที่ปิดวิดีโอคุณทันทีเนี่ยคุณไม่ต้องเสียค่าโฆษณานะครับ คราวนี้เราจะมาดูราคาค่าโฆษณาของเจ้าตัว InStream ตัวนี้นะครับ ซึ่งในความคิดของผมเนี่ยราคาค่าโฆษณาของเจ้าตัวนี้ถูกมากๆครับเมื่อเปรียบเทียบกับการทำโฆษณาในโลกออนไลน์ตัวอื่นๆนะครับ การทำโฆษณาบน InStream เนี่ยเขาคิดเป็น cost per view นะครับ ตัวย่อคือ CPV นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำได้อยู่ประมาณช่วง 50 สตางค์ถึง 90 สตางค์ต่อวิวนะครับ วิวที่เราคุยกันคือวิวที่ดูเกิน 30 วินาทีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมวิดีโอของเรามาจนถึงตอนนี้ครับ ถ้าคุณสนใจที่จะชมวิดีโอของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามได้ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้ครับ ผมอนันต์สมศาสตร์ smejump.com สวัสดีครับ